Sum ใช้ยังไงให้ชีวิตง่ายขึ้น คลิปนี้มีคำตอบ สมมตินักเรียนมียอดขายสินค้าเต็มไปหมดเลย ตามตารางนี้เลย อยากรู้ยอดรวมของยอดขายทั้งหมดจะทำยังไงนะ ถ้าเป็นก่อนรู้จัก Google Sheet หรือ Excel ต้องเสียเวลาจิ้มเครื่องคิดเลขทีละตัวใช่ไหม งานจะเสร็จกี่โมงก่อน ตั้งใจดูและลองฝึกทำตามคลิปนี้ดูนะคะ แค่นักเรียนใช้คำสั่ง sum ชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง คลิกเซลล์ว่างๆ ที่อยากให้ผลรวมไปแสดง ขั้นตอนที่ สอง พิมพ์ เท่ากับ sum คลิกเลือกคำสั่งเลย ขั้นตอนที่ สาม ลากคลุมตัวเลขทั้งหมดที่เราต้องการหาผลรวม แล้วกด enter เห็นไหม ได้ผลรวมแบบไม่ต้องนั่งบวกเองแล้ว หรือนักเรียนจะบวกเลขแยกเซลล์กันก็ได้นะทำตามนี้เลย เสร็จแล้วกด enter หรือไม่ต้องการบวกเลขในเซลล์ แต่ต้องการนำตัวเลขมาบวกกันเลยก็ทำได้เหมือนกัน แบบนี้เลย นักเรียนอย่าลืมไปฝึกใช้งานคำสั่ง sum กันด้วยนะคะ เพราะเราจะต้องใช้เรียนกันในบทต่อๆไป คลิปหน้าจะมาพูดถึงการหาผลรวมแบบมีเงื่อนไข อย่าลืมกลับมาดูกันด้วยนะ